การตัดสินใจมาทำศัลยกรรมจมูกครั้งนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ เริ่มจากตัวเราคือเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการพบปะกับผู้คนในการถ่ายรูป ตอนนี้ในโซเชียลของตัวเองในอวดจมูกเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอียงข้างการถ่ายทุกมุมตอนนี้เราสามารถมั่นใจขึ้นและที่สำคัญคือทุกกิจกรรมในบริษัทเนี่ยปกติจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรเนี่ยตอนนี้สามารถหยิบไมค์แล้วก็ลุกขึ้นมาพูดอย่างมั่นใจแล้วก็โชว์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมอะไรหลายๆอย่างที่เคยไม่มั่นใจสามารถยิ้มได้อย่างมั่นใจพอจมูกใหม่แล้วก็มันออกมาดีมากๆเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราเคยไม่มั่นใจเนี่ยทำออกมาได้อย่างมั่นใจครับสวัสดีครับผมชื่อทีนะครับมาทำจมูกครับเป็นการทำแบบ Open โดยใช้ซี่โครงตัวเองครับตอนนี้ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้วครับก่อนทำต้องบอกว่าคือพอดีรูปอยู่ตรงหน้า <laughs> คือดูดูหน้าตัวเองเนี่ยจำแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีจมูกเลยจมูกแบนนะครับผมแล้วก็ปัญหาที่ของตัวเองซึ่งก็รู้สึกได้นะครับด้วยความที่เป็นคนที่เนื้อจมูกน้อยมากถึงแม้จะเสริมจมูกมาแล้วเนี่ยก็ความพุ่งความโด่งเนี่ยก็ยังน้อยมากๆอยู่อย่างที่ดูในภาพนะครับเหมือนเหมือนคนที่ไม่ทำเลยอยากซูมให้ดูมากเลย
<laughs> โอเคค่ะได้ได้
ซูมได้ไหม <laughs> นะครับผมแล้วก็จมูกเนี่ยแท่งซิลิโคนเนี่ยเหมือนลอยๆอยู่พอด้วยความที่ใช้ซิลิโคนนะครับเหมือนมีอะไรมาทาบที่จมูกและก็ปลายจมูกก็สั้นมากครับไม่ค่อยเชิดเท่าไหร่ทุกคนเห็นนะครับอยากเอียงข้างให้ดูมากเลยจมูกคือ คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจากก่อนหน้าที่จะตัดสินใจทำนะครับทุกคนทักตลอดเลยว่าจำได้ว่าตอนที่กลับไปทำงานแรกๆเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนจำหน้าไม่ได้นะครับจำไม่ได้มีพี่คนหนึ่งเขาเดินมาแล้วก็ กระซิบบอกว่าเนี่ยตอนแรกเกือบไม่กล้าทักเลยนะถ้าเราไม่พูดออกมา <laughs> แสดงว่าหน้าเราเปลี่ยนไปเยอะจริงๆจากการทำจมูกนะครับและคนในครอบครัวก็ทักว่าเอ้ยหน้าหวานขึ้นจากที่อดีตเนี่ยเป็นคนที่หน้าดุนะครับพอทำจมูกขึ้นมาเนี่ยก็มีคนกล้าที่จะเข้ามาหาเรามากขึ้นนะครับผม Energy Plastic Surgery Clinic ครับ